เกิดอะไรขึ้น Pixel 7 โดนแบนในญี่ปุ่น คาดว่า Pixel 9 อาจจะโดนแบนตามไปติดๆ Samsung Galaxy Z Flip 7 และ Z Fold 7 พร้อมเปิดตัวสัปดาห์หน้า กับข้อมูลหลุดชุดใหม่ ที่อาจจะขึ้นแท่นเป็นมือถือจอพับที่บางและเบาที่สุดในโลก vivo X200 FE เรือธงไซส์มินิที่มาพร้อมกับกล้อง ZEISS เปิดตัวพร้อมวางจำหน่ายในไทยแล้ว เมื่อ AI ของ Apple ไม่ work พนักงานลาออกหลายคน และทำให้ Siri นั้นไปต่อไม่ไหว งานนี้ Apple จะแก้ไขปัญหานี้อย่างไร Honor พร้อมสู้ศึกจอพับเปิดตัว Magic V5 รุ่นใหม่ ที่บอกว่าบางและเบาที่สุด Adobe เปิดตัวโปรเจกต์กล้อง Indigo เน้นถ่ายภาพออกมาให้อารมณ์ของ DSLR ได้ทีมกล้อง Pixel มาช่วยพัฒนาด้วย OPPO Find X8 Ultra ขึ้นแท่นมือถือกล้องเทพจาก DxOMark Apple เริ่มทดสอบมือถือจอพับแล้ว แต่งานนี้ iPad จอพับอาจโดนพับโปรเจกต์ทิ้ง สบายดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการหิวข่าว อัปเดตข่าวสารไอทีรอบโลกโดยทีมงานดรอยแซนนะครับ ก่อนจะไปข่าวแรกฝากกดไลค์กดแชร์ หรืออยากสนับสนุนก็สามารถกดสมัคร Membership กับทางช่องได้ครับ ใครใช้ Google Search ในตอนนี้นะครับ จะเห็นว่ามันมี AI Summary หรือว่า Overview นะครับ ขึ้นมาให้อ่านก่อน โดยไม่ต้องเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ คลิกไปอ่านข้อมูลจริง ๆ ทั้งหมดนะครับ เรียกว่าสรุปมาให้ก่อนเลย ซึ่งอันนี้เนี่ยคนทำเว็บไซต์ก็ปวดหัวแล้วทีหนึ่งเพราะว่าทำให้คนเข้ามาใช้งานเว็บไซต์น้อยกว่าเดิมครับ แต่ตอนนี้ครับ YouTube ก็เตรียมมีฟีเจอร์ใหม่ ที่ใช้ AI มาช่วยในการประมวลผลเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือเวลาค้นหาบน YouTube ครับ ก็อาจจะมีการสรุปเนื้อหาข้อมูลบางส่วนมาให้ แล้วค่อย list วิดีโอที่สามารถไปรับชมต่อได้ขึ้นมานะครับ งานนี้ก็ทำให้บรรดาคอนเทนต์เนี่ยก็ต้องเครียดเหมือนกัน เพราะนั่นหมายความว่าคนอาจจะกดเข้ามาดูตัววิดีโอน้อยลงกว่าที่คาดไว้ แล้วก็จะมีส่วนของตัว conversation AI นะครับ ก็คือเราสามารถพูดคุยระหว่างที่ดูคลิปอยู่ได้ แล้วก็ AI ของทาง YouTube เองอาจจะมีการแนะนำคลิปสรุปวิดีโอ หรือไม่ก็วิดีโอที่คล้ายกันครับขึ้นมาให้เลือกดูเพิ่มได้ เรียกว่าบรรดาครีเอเตอร์นะครับทั้งยูทูบเบอร์หรือว่าคนทำงานเว็บไซต์นะครับนอกจากจะต้องมาสู้กับคอนเทนต์ AI ที่ถูก gen ขึ้นมาแล้วนะครับยังต้องมาสู้กับ AI ของระบบอีกต่างหากศาลชั้นต้นในญี่ปุ่นนะครับได้ตัดสินให้ Google มีความผิดฐานละเมิดสิทธิบัตรตัว 4G LTE ครับทำให้ตอนนี้ Pixel 7 ที่โดนฟ้องในครั้งนั้นนะครับถูกห้ามวางจำหน่ายในญี่ปุ่นไปแล้ว แต่ด้วยความที่คดีมันเริ่มตั้งแต่ปี 2023 ไง และ Pixel 7 ตอนนี้ก็ obsolete คือเลิกขายไปแล้วนะครับทำให้ทางฝั่งของผู้ฟ้องหรือว่า Pantech นะครับเลยยื่นฟ้องต่ออีกรอบ ให้มันครอบคลุมไปถึง Pixel 8 และ Pixel 9 ด้วย เพราะว่าน่าจะโดนสิทธิบัตรแบบเดียวกันนะครับ หลังจากมีคำตัดสิน Google ก็ออกมาแถลงทันทีครับว่าไม่เห็นด้วย ด้วยความที่เขาเองก็พยายามติดต่อกับทาง Pantech เพื่อขอใบอนุญาตนะครับเรื่องของตัวคลื่น 4G มาหลายปีแล้ว แต่ยังตกลงเรื่องของราคาหรือค่าใช้จ่ายกันไม่ได้นั่นเอง คาดว่าคงต้องมีการอุทธรณ์กันต่อไปนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าโดนแบนจริงแล้วลามมาถึง Pixel 8 Pixel 9 นี่เผลอๆ Pixel 10 จะไม่ได้ขายเอานะครับในญี่ปุ่น มีการค้นพบช่องโหว่ใน WinRAR นะครับหรือบางคนเรียกว่า WinRAR ที่เอาไว้แตกพวกไฟล์ zip ต่างๆ ซึ่งเวอร์ชันนี้นะครับที่เจอปัญหาก็คือแค่เราแตกไฟล์เท่านั้นครับมัลแวร์ถูกทำงานโดยอัตโนมัติ และก็จะฝังไว้ในระบบของ Windows เลย ถ้าเกิดล็อกอินเข้ามาเนี่ยก็ยังสามารถขโมยข้อมูลสำคัญสำคัญบางส่วน เช่นพวกคุกกี้จากเบราว์เซอร์ รหัสผ่านที่มีการบันทึกเอาไว้นะครับ หรืออาจจะมีการเปิดช่องโหว่ให้ควบคุมเครื่อง PC จากระยะไกลได้ ใครที่ใช้ WinRAR อยู่ตอนนี้นะครับ ก็ให้ทำการดาวน์โหลดเวอร์ชันใหม่ 7.12 Beta 1 ครับ ที่มีการ patch เรื่องของช่องโหว่ตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงนี้อะไรที่เรโทรเรโทรหน่อยก็ดูเหมือนจะกลับมาฮิตกันนะครับ อย่างเช่นเรื่องของตัวกล้อง Game Boy Advance นะครับ หรือแม้แต่กล้องพวก PSP ก็เริ่มเห็นมีคนเอามาเล่นกันนะ ล่าสุดก็เลยมีแอปที่โดนใจวัยรุ่นยุค 90 อย่างตัว Delta Camera นะครับ ออกมาให้ลองถ่ายภาพกัน โดยภาพที่ถ่ายได้เนี่ย มันจะเป็นเหมือนภาพ Game Boy Camera แต่ว่าอันนี้เป็นแอปอยู่บน iPhone แต่เรื่องของความแตกต่างก็น่าจะเป็นการที่มันเป็นแอปอยู่บนมือถือนะครับทำให้มันสามารถปรับตั้งค่าได้หลาย ๆ อย่างครับ เลือกสลับกล้องหน้าหลังได้ หรือถ่ายพาโนรามาแบบหลาย ๆ เฟรมก็ได้นะครับ แต่ก็ยังมีเรื่องของตัวหน้าจอ interface ที่ดูเหมือนกับเป็นเครื่องเกมย้อนยุคอยู่ แต่ถ้าเกิดดูจากพวกฟีเจอร์และความสามารถแล้ว ก็ยังแอบสงสัยเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยทำไมต้องมีการเปิดเป็น closed beta แล้วก็ต้องไปจ่ายตังค์เพื่อลองใช้งานก่อน เพราะดูแล้วมันก็เหมือนกับเป็นแค่การ apply พวกฟิลเตอร์อะไรใส่เข้าไปเท่านั้นเองครับ แต่ยังไงถ้าเกิดว่าใครอยากลองเล่นนะครับ ก็สามารถไปเข้าร่วมPatreon นะครับของ Riley Testut ได้นะครับ ประมาณ 3 เหรียญต่อเดือนนะครับ อีกค่ายก็มีการเปิดตัวแอปกล้องใหม่เช่นเดียวกันนะครับ โดยเป็นทาง Adobe ที่เปิดตัว Project Indigo นะครับ เป็นกล้องที่รวมเอาทีมพัฒนาของ Pixel นะครับมาช่วยกันยำเพื่อให้ภาพที่ถ่ายออกมานั้น มีภาพมีโทนออกมาเหมือนกับกล้อง DSLR เลย ซึ่งการทำงานของเจ้าแอป Project Indigo นะครับ มันใช้การประมวลผลแบบ Image Fusion ครับ กดชัตเตอร์ไปครั้งเดียวเนี่ยโอ้โหยิงรัวมากๆ เห็นบอกว่าน่าจะมีแบบ 30 เฟรมขึ้นนะครับ เพื่อนำมาผสมผสานมารวมกันในเบื้องหลัง ให้ออกมาเป็นภาพในสไตล์ DSLR ครับ โดยหลักการทำงานนะครับก็จะเป็นการถ่ายภาพที่ค่า EV ต่ำกว่าปกติครับ เสร็จแล้วก็นำมารวมกัน ผลที่ได้คือจัดการเรื่องของ noise ได้ดีมากๆ และก็รายละเอียดบางครั้งเนี่ยอาจจะมีการเติมด้วย AI นะครับ ก็อาจจะมีส่วนที่อาจจะดูแบบไม่ค่อยสมจริงบ้างเหมือนกัน แล้วก็มีการปรับหรือว่าเพิ่มในส่วนของ Dynamic Range นะครับ ให้ภาพดูมีมิติมี contrast มากขึ้น และก็สามารถชดเชยเรื่องของ Digital Zoom ได้ด้วยนะครับ เพราะมันถ่ายมาหลายช็อตมาช่วยกันเกลี่ยเนี่ย ก็จะได้ภาพที่มีความคมชัดมากขึ้น โดยตอนนี้แอปกล้อง Project Indigo นะครับ ก็เปิดให้ดาวน์โหลดบน iPhone แล้ว สามารถใช้งานได้ตั้งแต่ iPhone 12 Pro ขึ้นไปนะครับ ส่วนฝั่ง Android นั้นคงต้องรออีกสักพักหนึ่งครับ ทางฝั่ง Samsung ก็เริ่มมีข่าวลือและข้อมูลของ Galaxy S26 Ultra ออกมาแล้วนะครับ โดยจะเป็นเรื่องของตัวแบตเตอรี่ เห็นว่าความจุยัง 5,000 มิลลิแอมป์เหมือนเดิม แล้วก็ชุดกล้องหลังเซ็นเซอร์หลัก 200 ล้านพิกเซลนะครับ โดยรายงานเขาบอกว่าจริงๆ แล้วรอบนี้ Samsung สามารถทำแบต 5,000 มิลลิแอมป์ได้เล็กลงแล้วนะ แต่ก็ไม่เลือกจะขยายความจุครับ แต่เลือกที่จะปรับขนาดของตัวเครื่องให้มีความบางลง ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่มีข่าวลือออกมาว่า S26 Series หรือว่าตัว Ultra นั้นอาจจะไม่มี S Pen ที่สามารถเสียบเก็บไว้ในเครื่องแล้วก็เป็นได้ หรือไม่แน่ก็อาจจะถึงขั้นที่ไม่รองรับ S Pen อีกต่อไปแล้วนะครับ งานนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะฮะ แต่ตอนนี้ยังเป็นข้อมูลเบื้องต้นมากๆอยู่ เพราะว่ากว่า S26 จะมาเนี่ยคือต้นปีหน้า ระหว่างทางอาจจะมีการลองผิดลองถูก และสุดท้ายอาจจะมีการเลือกปรับเปลี่ยนสเปคอีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้นะครับ ส่วนของ Galaxy Z Flip และก็ Z Fold รุ่นใหม่นะครับที่กำลังจะเปิดตัวเนี่ยท่ามกลางกระแสของบรรดาค่ายจีนที่ไล่ทยอยเปิดตัวจอพับมาเตรียมชนกับ Samsung นะครับ ตอนนี้มีข้อมูลออกมาแล้วว่า Z Fold 7 เนี่ยน่าจะเป็นจอพับที่บางและก็เบาที่สุดรุ่นหนึ่งเลยเหมือนกันนะครับ คือในฝั่งของ Samsung เองเนี่ยมันจะบางเบาสุดในตระกูลแน่นอนครับ แต่ถ้าเกิดเทียบกับค่ายจีน คงต้องรอลุ้นตอนเปิดตัวจริงอีกครั้งหนึ่ง เพราะตอนนี้เขาบอกว่า Z Fold 7 เนี่ยตอนพับเครื่องจะมีความบางแค่ 8.9 มิลลิเมตรเท่านั้น แล้วก็ตอนกางเนี่ยเหลือแค่ 4.2 มิลลิเมตรครับ ในขณะที่เรื่องของน้ำหนักเนี่ยคงต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะเบาสุดจริงหรือเปล่า ถ้าเกิดบางขนาดนี้แล้วนะครับ ส่วนตัว Z Flip 7 นะครับ ก็ดูเหมือนว่าจะบางลงด้วยกับขนาดตอนพับ 13.7 มิลลิเมตร แล้วก็ตอนกางออกมาอยู่ที่ 6.5 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งงานเปิดตัว Galaxy Unpacked ครับก็จะมีขึ้นในวันที่ 9 กรกฎาคมนี้แล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าในงานเนี่ยตัวเครื่องจะบางแล้วก็เบาแค่ไหน ซึ่งอันนี้คาดว่าน่าจะมีคนจอง Z Flip Z Fold ไปบ้างแล้วนะครับ คือถ้าจองผ่านโอเปอเรเตอร์อย่าง AIS True dtac อันนี้ก็สามารถไปใช้พวกสิทธิ์ในการเก่าแลกใหม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าจองกับ Samsung โดยตรงครับ อันนี้คืออย่าลืมไปซื้อตัว e-voucher นะครับ อันนี้คือคุ้มมากเพราะว่า e-voucher เนี่ยซื้อ 500 บาท ได้ส่วนลดรวม 3,000 บาทครับ คือจะเป็นส่วนลดค่าเครื่อง 2,500 แล้วก็อีก 500 จะเป็น cashback นะครับทำให้เราสามารถซื้อเครื่องได้ราคาคุ้มกว่าใครด้วย แล้วก็ใครที่จองไปก่อนช่วงเปิดตัว มันจะได้ประกันเพิ่มเป็น 2 ปี ในส่วนของตัวจอนอกจอในนะครับ และก็จะอัพความจุเพิ่มเป็น 2 เท่าด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดซื้อจาก Samsung ก็อย่าลืมไปซื้อ e-voucher เอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถึงเวลาเปิดตัวแล้วมันจะซื้อไม่ได้แล้วนะ มีของแปลกมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ นี่คือมือถือไซส์เล็ก ขนาดเท่ากระเป๋าใส่บัตรนะครับ iKKO My One โดยเป็นระบบ Android 15 มีกล้องหลัง 50 ล้านพิกเซล ที่สามารถหมุนหรือพลิกมาเป็นกล้องหน้าเซลฟี่ได้ พร้อมกับเน็ตให้ใช้งานและก็มี AI ฟรีมากับตัวเครื่องด้วย เจ้ามือถือรุ่นนี้นะครับเอาจริงแล้วมันก็จะคล้ายกับพวกมือถือจอพับที่พับครึ่งลงมานะครับ แล้วก็กางไม่ได้นะ คือเป็นหน้าจอไซส์นี้ตัวเครื่องไซส์นี้เลยนะครับ ซึ่งตัวเครื่องที่มีเน็ตมาให้เลยเนี่ยก็คาดว่าจะเป็นการผูกสัญญากับโอเปอเรเตอร์สักค่ายหนึ่งครับ แล้วก็ใช้เป็น eSIM แล้วก็มีส่วนของฟีเจอร์ AI อย่างเช่นพวก AI Podcast AI Recording Note นะครับผม AI Study AI Photo Recognition นะครับที่สามารถใช้งานได้เลย โดย iKKO My One ตอนนี้นะครับเหมือนกับจะเปิดให้ไปแสดงความสนใจกันก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะมีการเริ่มระดมทุนอีกครั้งหนึ่งช่วงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ เห็นว่าราคาเริ่มต้นของคนที่ลงความสนใจเอาไว้เนี่ยอาจจะถูกประมาณ 40%นะครับ หรือว่าเป็นราคาพิเศษเหลือแค่ประมาณ 299 เหรียญหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองครับ DxOMark นะครับล่าสุดได้มีการอัปเดตเรื่องของโปรโตคอลการทดสอบเรื่องของภาพถ่ายเป็น Camera V6 ครับเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลย เพื่อการทดสอบมีความทันสมัยมากขึ้นทำให้ตอนนี้คะแนนและก็อันดับของมือถือในชาร์ตนะครับสลับปรับเปลี่ยนเยอะเลย บางรุ่นอันดับพุ่งขึ้นมา บางรุ่นอันดับลดลงไปนะครับแล้วก็แชมป์คนใหม่ภายใต้การตรวจสอบเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนี้ ก็เป็น Oppo Find X8 Ultra นะครับที่จัดการโค่น Pura 70 Ultra ลงจากบัลลังก์ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ โดยจากการทดสอบ Camera V6 นะครับทำให้ตอนนี้เนี่ย Oppo มีคะแนนภาพถ่ายสูงสุดที่ 170 คะแนน และก็คะแนนวิดีโอสูงสุดที่ 166 คะแนนทำให้คะแนนรวมนะครับอยู่ที่ 169 แต้ม ชนะ Pura 70 Ultra ไป 3 แต้ม ส่วน Oppo Reno 14 Series นะครับ ตอนนี้ก็เปิดตัวพร้อมวางขายในไทยแล้วครับ มาด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่นเลย Oppo Reno 14 F 5G Oppo Reno 14 5G แล้วก็ Reno 14 Pro 5G นะครับไฮไลท์ของรุ่นนี้ก็จะเป็นเรื่องของการถ่ายภาพ Portrait แล้วก็จะมี AI Flash ครับ ที่ให้แสงแฟลชจ้า เรียกว่าใครชอบถ่ายในแนวแบบเรโทรหน่อย 90 นะครับ ก็สามารถใช้แฟลชของ Reno เนี่ยที่สว่างที่สุดในกลุ่มสมาร์ทโฟนในช่วงราคาเดียวกันนะครับ ถ่ายออกมาก็จะได้โทนแบบเหมือนกับเป็นยุค 90 ส่วนฟังก์ชันและฟีเจอร์นะครับ อันนี้มีรีวิวตัวเต็มของทางดรอยแซนแล้วสามารถกดไปรับชมกันได้นะครับ ตัวเครื่องรอบนี้สวยมาก แล้วก็ยังมีการเปิดตัว Oppo Watch X2 Mini นะครับ Smart Watch Design Premium ที่มันคือ Watch X2 นี่แหละ แต่ว่ามาในตัวเรือนที่เล็กลงเหมาะสำหรับสาวๆนะครับ ราคาเปิดตัวแค่ 9,999 บาทเท่านั้น ใครอยากได้ Smart Watch ที่เป็นทั้ง Google Wear OS แล้วก็มีตัวของระบบประหยัดพลังงานด้วยนะครับ ลองมาดูตัว Watch X2 Mini ได้ Proton บริษัทเทคโนโลยีหรือพัฒนาแอปนะครับที่สวิตเซอร์แลนด์ตอนนี้ได้ยื่นฟ้อง Apple นะครับที่อเมริกาเกี่ยวกับเรื่องของการผูกขาด App Store ซึ่งเคสนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะคล้ายกับการที่มีการฟ้องร้องในสหราชอาณาจักรบราซิล สเปน อินเดีย ญี่ปุ่น และก็สหภาพยุโรป เช่นเดียวกับกรณีของ Epic Game ด้วย หลักๆยังคงเป็นประเด็นที่ Apple ต้องการส่วนแบ่ง 30% ครับทำให้เกิดผลเสียหลายอย่างครับแอปทั่วๆไปแล้วก็การบริการ Subscription เนี่ยก็มีราคาแพงขึ้นโดยที่ไม่จำเป็น แล้วก็มีกฎยิบย่อยหลายๆอย่างครับทำให้ระบบจ่ายเงินของทางฝั่ง Apple เองเนี่ยสะดวกมาก แต่ว่าถ้าเกิดเป็นการจ่ายเงินผ่านออก store ด้านนอก หรือว่าเป็นช่องทางอื่นเนี่ยทำได้ยากมากๆเลย โดยทาง Proton ครับต้องการให้ Apple มีการเปลี่ยนแปลงตัวของ App Store เหมือนกับที่มีการปรับในยุโรปไปมากกว่า 18 อย่างนะครับ คือถ้าเกิดปรับในแผ่นดินยุโรปได้ทำไมจะปรับที่อเมริกาไม่ได้ ซึ่งคาดว่าเคสนี้นะครับเรื่องของกระบวนการการฟ้องร้องเนี่ยก็น่าจะกินเวลาหลายปีเหมือนกับเคสก่อนๆ อย่างเช่นตัวของ Epic Game นั่นแหละครับ มาถึงเรื่องของ Siri เวอร์ชันใหม่กันบ้างนะครับ ที่ดูเหมือนว่าตอนนี้น่าจะยังไม่พร้อมและก็ไม่เสร็จง่ายๆครับ เพราะว่าแม้แต่งาน WWDC ที่ผ่านมาเปิดตัว iOS เวอร์ชันใหม่ ก็ไม่ได้พูดถึง Siri เลยด้วยซ้ำซึ่งงานนี้ครับมาร์คเกอร์แมนก็ได้ปล่อยข่าวที่ดูเหมือนว่าจะมาเขย่าครับส่วนของแผนก AI ใน Apple ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้ทีมวิศวกรของ LLM Siri นะครับที่ร่วมพัฒนา AI สำหรับ Siri เนี่ยลาออกไปหลายคนแล้ว เพราะว่าประสิทธิภาพของมันเนี่ยไม่ work นะครับเจอปัญหาหลายๆอย่างทำให้สู้คู่แข่งไม่ได้ แล้วก็น่าจะมีแผนในการที่จะไปหยิบเอา AI จากข้างนอกมาเป็น Engine หรือว่าเป็นกลไกหลักของตัว Siri นะครับเห็นว่ามีการพูดถึง Anthropic มาเป็นตัวเลือกต้นๆ เขาบอกว่าโมเดลของค่ายนี้ตอบโจทย์มากๆ แต่เจอเรื่องของค่าธรรมเนียมที่เขาเรียกร้องมาหลายพันล้านเหรียญนะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นในปีถัดไปด้วยทำให้ตอนนี้ก็เลยมีการพิจารณาตัวเลือกเพิ่มเติมครับ อย่างเช่น OpenAI โดยเห็นว่า Apple อาจจะเลือกไปใช้ Claude นะครับหรือว่า ChatGPT เวอร์ชัน Custom นะครับที่จะเอามาทำงานบน Private Cloud Compute เหมือนกับเป็นของ Apple เองไม่ได้พึ่งพา Cloud ข้างนอก อย่าง AWS หรือว่า Azure เพื่อความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้งานแนวๆนั้น ซึ่งการเอา AI จากข้างนอกมาใช้งานครับก็ทำให้ผู้พัฒนา AI เดิมของ Apple เนี่ยก็ไม่พอใจนะครับขู่จะลาออกด้วยเหมือนกัน งานนี้ก็ไม่รู้ว่า Apple จะเลือกแนวทางไหนกันแน่ครับเพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนกับมีทั้งศึกภายในและก็ศึกภายนอก ส่วนข่าวคราวของ iPhone รุ่นใหม่นะครับตัวของ iPhone 17 ที่มีการปรับในส่วนของแผง Camera Module หรือว่ากล้องให้มีพื้นที่กว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับก็เห็นว่าต้องมีการปรับดีไซน์ใหม่เพื่อให้โลโก้ Apple เนี่ยมันมาอยู่ในจุดที่แบบเฮ้ยลงตัวมากขึ้น ก็คือ Apple ในเรื่องของการสมมาตรการออกแบบเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่เขาพิจารณาในการออกแบบผลิตภัณฑ์ทุกๆตัวนะครับและนอกจาก iPhone 17 ที่จะเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้แล้วนะครับก็มีข่าวว่าตอนนี้ iPhone จอพับครับก็เริ่มทดสอบตัวต้นแบบกันไปแล้ว และก็คาดว่าจะเสร็จสิ้นกระบวนการในการเลือกวัสดุเลือก test การพับจอในรูปแบบนั้นแบบนี้กันในช่วงปลายปีนี้แหละครับ และก็น่าจะเปิดตัว iPhone จอพับ หรือว่า iPhone 4 ในช่วงปี 2026 หรือว่าปีหน้านี้เลยนะครับ เห็นว่าตอนนี้เนี่ยพวกฮาร์ดแวร์หลายๆอย่างครับ ก็จะเป็น Samsung ผลิตมาให้ ทั้งเรื่องของหน้าจอ OLED แผงบังพับพวกนี้นะครับ ตัวกระจกหน้าจอรวมถึงชุดบานพับนะครับ แต่ว่าใครที่กำลังเล็งอยากได้แท็บเล็ตจอพับจาก iPad 4 แล้วก็เห็นว่าน่าจะไม่ได้มีการเปิดตัวในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน เพราะว่าต้นทุนนั้นค่อนข้างสูงครับเขากลัวว่าราคา iPad จอพับจะสูงเกินไปนั่นเอง ส่วนข้อมูลที่หลุดมาเกี่ยวกับอุปกรณ์ชิ้นใหม่ๆของ Apple นะครับ ตอนนี้เห็นว่าทาง Mark Gurman เขาชี้ไปที่ตัวของ Smart Ring ครับ Apple Ring เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่เคยถูกพับไปก่อนเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้ว เพราะกลัวว่าจะไม่แย่งยอดขายตัวของ Apple Watch แต่พอช่วงหลังมานี่ Apple Watch ยอดตกหลาย ๆ ปีต่อเนื่องกันนะครับ ก็เลยเห็นว่าจะปัดฝุ่นเอาโปรเจกต์นี้กลับมาเข้าสู่ roadmap ผลิตออกมาวางขายครั้งหนึ่งครับ เพื่อกระตุ้นยอดขายในฝั่งอุปกรณ์สวมใส่ แล้วเห็นว่านอกจากตัวของ Apple Ring แล้วเนี่ยอาจจะมีตัวของแว่นตา Smart Glass ที่ไม่ใช่ Apple Vision Pro นะครับ อันนั้นแพงเกินไป อาจจะเป็นแค่แว่นเอาไว้ใส่ แล้วก็มีพวกฟังเพลงได้หรือว่าถ่ายภาพดูข้อมูล AI อะไรประมาณนี้นะครับ คล้ายกับที่ทางฝั่งของMeta เคยทำหรือว่าจะเป็นทางฝั่ง Xiaomi ที่ตอนนี้มีรุ่นใหม่ออกมาแล้วนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีข่าวนะครับที่ Apple อาจจะหยิบเอาชิป iPhone ตัวเก่าๆนะครับ แล้วก็มาหยิบใส่ในตัวของ MacBook รุ่นใหม่ ซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะกลายเป็นยังไงดี เพราะว่าเหมือนกับถ้าเกิด MacBook ตัวนี้เป็นรุ่นประหยัดออกมา สเปคของมันเนี่ยชิปมันจะไม่แรงเท่า iPad ด้วยซ้ำนะครับ อาจจะเป็น MacBook อะไรดีอะ SE เหรอ คือน่าจะเป็นตัวที่ทำมาเป็นราคาประหยัดสำหรับนักเรียนนักศึกษา หรือไม่ก็เอามาชนพวก Chromebook ก็ได้ครับ เพราะว่าในอเมริกาในตลาด Chromebook ก็ยังคงโตอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ผมว่าน่าจะมีข้อจำกัดหลายอย่าง เพราะพวกชิปในฝั่งของสมาร์ทโฟน หรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ยน่าจะไม่สามารถทำงานแอป Multitask ได้ดีเท่ากับชิปในฝั่งของตัว MacBook รุ่นใหม่หรือเปล่าครับ เดี๋ยวต้องรอดูอีกครั้งหนึ่ง ด้าน Xiaomi ที่เพิ่งจะเปิดตัวสินค้าใหม่ๆไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ครั้งนี้ก็ได้มีการพูดถึงเรื่องของระบบปฏิบัติการ HyperOS เวอร์ชัน3 นะครับ หรือไม่ก็อาจจะเปลี่ยนเป็น HyperOS 26 เหมือนกับ Apple เลย แล้วก็ไม่ได้แรงบันดาลใจมาจากแค่เรื่องของชื่อเวอร์ชันนะครับ แต่เห็นว่าจะหยิบเอาตัว Liquid Glass นะครับมาใช้งานในบางส่วนของ HyperOS เวอร์ชันใหม่นี้ด้วย โดยระบบใหม่ตัวนี้ครับก็ใช้งานทั้งในฝั่งของตัวสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต แล้วก็พวกอุปกรณ์ IoT นะครับเรียกว่าอัปเดตกันแบบยกชุดเลย นอกจากนั้นเองก็จะมีการพูดถึงเรื่องของตัวของ Xiaomi 16 ที่จะเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ต้นปีหน้า ว่าจะมีรุ่นหน้าจอเล็ก Pro Mini ประมาณ 6.3 นิ้วนะครับ มาชนกับบรรดาตลาดสมาร์ทโฟนด้วยกัน แล้วก็เห็นว่าอาจจะมีการจัดวางกล้องเรียงกันเป็นแนวนอน คล้าย iPhone 17 ด้วยนะครับ ด้าน Honor ครับก็ได้เปิดตัวมือถือจอพับรุ่นใหม่ Honor Magic V5 หรือว่า V5 นะครับซึ่งการดีไซน์ตัวเครื่องเนี่ยก็ยังมีลักษณะความโค้งมนสวยงามนะครับเขาบอกว่ารอบนี้เนี่ยเน้นความบางเบาก็จริงแต่ยังแข็งแกร่งอยู่นะครับทั้งเรื่องของความทนทานของโครงสร้าง แล้วก็ทนน้ำทนฝุ่น IP5859 เลยทีเดียว ชิปเซตเป็น Snapdragon 8 Elite นะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับชุดกล้องหลังที่จัดเต็มครับก็คือกล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล Ultra Wide 50 ล้าน แล้วก็ Telephoto ที่เป็น Periscope ครับ 64 ล้านพิกเซล เรียกว่าเลือกใช้เซ็นเซอร์ความละเอียดสูงในทั้ง 3 กล้องหลังเลย เช่นเดียวกับฟีเจอร์ AI ครับที่จัดมาทั้งเรื่องของการถ่ายภาพวิดีโอ รวมถึงเรื่องของภาษาด้วย ตัวเครื่องมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ 6,100 มิลลิแอมป์ครับ ในรุ่นตัวท็อปคือ RAM 16 แล้วก็หน่วยความจำ1 TB นะครับถ้าเกิดเป็นรุ่นอื่นเนี่ยแบตเตอรี่ถูกลดทอนลงมาที่ 5,820 มิลลิแอมป์นะครับ แต่ยังคงชาร์จไวเหมือนกันที่ 66 วัตต์ และก็เรื่องของความบางเบาเนี่ยเห็นว่าตัวสีขาวครับจะเป็นตัวที่บางและเบาที่สุดนะครับ โดยจะมีความบางที่ 8.8 มิลลิเมตรตอนพับ แล้วก็ตอนกางอยู่ที่ 4.1 มิลลิเมตรครับ น้ำหนัก 217 กรัม ถ้าเกิดว่าเป็นสีอื่นๆนะครับ ตัวนี้ก็จะมีความบางที่หนาขึ้นมาหน่อยเป็น 9.0 มิลลิเมตรตอนพับ แล้วก็ตอนกางที่ 4.2 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักขยับขึ้นมาเยอะเลยนะ เป็น 222 กรัม vivo X 200 FE ครับ ตอนนี้ก็ได้เปิดตัวพร้อมวางขายในบ้านเราแล้วครับ นี่คือสเปคน้องๆเรือธงนะครับ มาในไซส์มินิจอเล็กหน่อยครับ จับถือสบาย แต่ยังจัดเต็มในเรื่องของชุดกล้องหลังที่ได้เลนส์ ZEISS นะครับ พร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity 9300 Plus ครับจุดเด่นตัวนี้คือมันเป็น Compact Smartphone ที่ยังได้กล้องในเกรดเดียวกับพวกตระกูล flagship นะครับ เพราะว่าตัวเซ็นเซอร์หลักเนี่ยความละเอียดถึง 50 ล้านพิกเซล เป็น Sony IMX 921 นะครับผม แล้วก็ตัวกล้อง telephoto นั้นก็ 50 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์จาก Sony เช่นเดียวกันครับ IMX 882 อาจจะมีแค่ตัวกล้อง Ultra Wide นี่แหละครับที่ถูกลดทอนลงมาเหลือ 8 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหน้าเซลฟี่ก็ 50 ล้านพิกเซลเหมือนกัน โดยตัวเครื่องก็มาพร้อมกับไซส์เล็กน่ารักหน้าจอ 6.31 นิ้วครับ แล้วก็มีสีให้เลือกถึง 4 สีด้วยกันครับ เป็นสีแบบน่ารักๆทั้งนั้นเลยครับ ทั้งสีชมพู สีเหลือง สีฟ้า และก็สีดำนะครับ อยากดูรีวิว เฮ้ย กล้องเป็นยังไงบ้าง ตัวเครื่องไซส์น่ารักแค่ไหนครับ ไปชมที่ช่องดรอยแซนได้ครับ มีคลิปยาวเรียบร้อยแล้ว ส่วนค่ายมือถือสุดอินดี้นะครับ Nothing Phone ล่าสุดก็ได้เปิดตัวรุ่นที่ 3 นะครับ ที่ทางฝั่งของผู้บริหารเองเคลมว่านี่เป็นเรือธงตัวแรกของทางค่ายนะครับ Nothing Phone 3 เนี่ยมาพร้อมกับการปรับดีไซน์ครั้งใหญ่เลย ตัว Glyph Interface ที่เคยเป็นไฟวิ่งๆอยู่ด้านหลังเครื่องหลายๆจุดนะครับ ถูกจับมาให้อยู่ในส่วนตัว Glyph Matrix ที่เอาจริงแล้วมันสามารถใช้งานได้ ดีกว่าแบบ Glyph Interface เหมือนเดิมที่เป็นแค่ลูกเล่นของตัวไฟนะครับ อันนี้คือพอเป็นจอ Matrix เป็น OLED แล้วเนี่ยมันสามารถจะแสดงข้อมูลต่างๆได้ โชว์ตัวเลขจับเวลาครับ โชว์เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ หรือไม่ได้ใช้เป็นเหมือนกับจอสำหรับดูกล้องเวลาเซลฟี่ด้วยกล้องหลังนะครับ เรียกว่าเป็น Matrix ที่สามารถโต้ตอบได้นะครับ นอกจากสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ครับ ยังมีหูฟังนะครับแบบ Over Ear หรือว่า Headphone 1 นะครับ ที่คงปรัชญาเรื่องของการดีไซน์ให้มีความโปร่งใสครับ โชว์เห็นแผงวงจรข้างในของตัวหูฟังครับ ซึ่งอันนี้เห็นว่าเรื่องของพลังเสียงก็จัดเต็มเหมือนกันนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับเรามีข้อมูลและก็รายละเอียดของทั้ง 2 รุ่นนะครับมาให้ชมกันแบบจัดเต็ม เพราะว่าคุณหวายเนี่ยได้เดินทางไปที่นู่นมาด้วยครับ งานเปิดตัวที่อังกฤษนะครับ ยังไงไปดูคลิปสรุปงานเปิดตัวของ Nothing Phone 3 แล้วก็ Headphone 1 กันได้ครับ ใครที่เล็ง Microsoft Surface ตัวใหม่กันอยู่นะครับ ที่เปิดตัวเมืองนอกไปเมื่อพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ ตอนนี้ในบ้านเราประกาศราคาพร้อมวางขายแล้วนะครับ Surface Pro 12 นิ้วครับ เริ่มต้น 31,590 แล้วก็ Surface Laptop 13 นิ้ว เริ่มต้นที่ 36,990 เรียกว่าในครั้งนี้ครับ ทั้ง 2 รุ่นแชร์จุดขายเรื่องของความกระทัดรัดครับ พกพาสะดวก อย่างตัว Surface Pro 12 นิ้วเองก็เป็น Copilot Plus PC นะครับ ที่ตอนนี้ถือว่าบางและเบาที่สุดที่ Microsoft วางขายในปัจจุบันนะครับ ส่วน Surface Laptop 13 นิ้วเนี่ยก็เรียกว่าให้แบตมาอึดที่สุดในกลุ่มเดียวกัน โดยตัวของ Surface Pro 12 นิ้วนะครับ ใช้ชิปเซตเป็นตัว Snapdragon X Plus รุ่น 8 Core นะครับ มาพร้อมกับ RAM 16 แล้วก็หน่วยความจำเนี่ยสูงสุด 512 ครับ ส่วน Surface Laptop รุ่น 13 นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็ได้ใช้ชิป Snapdragon X เหมือนกันนะครับ RAM 16 ความจุสูงสุด 512 นะครับ โดยตอนนี้ก็เปิดให้เริ่ม Pre-order กันได้แล้วนะครับ แล้วก็จะเริ่มวางขายจริง 21 กรกฎาคมนี้ครับ ด้าน Realme เองก็มีข่าวว่าอาจจะมีมือถือรุ่นใหม่เปิดตัวเร็วนี้ครับ หลังจากมีทีเซอร์ออกมาทั้งเรื่องของตัว AI Party Phone อันนี้ก็แอบแปลกใจว่าจะเป็นเรื่องของไฟหรือว่าลำโพงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ยังมีภาพทีเซอร์ Now in Pro ภาพหนึ่งเป็นเงากล้อง ภาพหนึ่งเป็นเงาโทรศัพท์นะครับ เห็นว่ารอบนี้คือจากเดิมที่มีแค่ตัว Realme 15 Plus ตอนนี้รุ่น Pro น่าจะมาแล้วนะครับ พร้อมกับสเปคเริ่มต้นบางส่วนของ Realme 15 5G นะครับ ที่หลุดออกมาก็คือเห็นว่าจะหยิบชิปตัวของ Snapdragon 7 Gen 4 มาใช้ ได้หน้าจอแบบ flat ก็คือเป็นจอแบนราบไม่โค้งนะครับ กล้องหลัง 3 ตัว แบตเตอรี่น่าจะอัพความจุเป็น 6,300 มิลลิแอมป์กับการชาร์จไวที่ 45 วัตต์นะครับ ส่วนรุ่น Pro เนี่ยเดี๋ยวไว้ต้องรอดูอีกทีหนึ่งว่าสเปคจะเป็นยังไงครับ แต่น่าจะมีการใส่พวกชุดกล้องซูมไกลๆเข้ามาด้วยหรือเปล่า เพราะมีข่าวลือกับตัวกล้อง Periscope เข้ามาด้วยครับ ใครที่สอยสวิตช์2ไปนะครับ ทั้งเครื่องนอกหรือว่าเครื่องในก็ตาม อาจจะมีการเจอปัญหาเรื่องของปุ่ม ZL ZR ที่กดติดบ้างไม่ติดบ้างครับ ตอนนี้เห็นว่าทั้งในไทยเองนะครับที่เอาเครื่องศูนย์มาเนี่ยก็เจอปัญหาบ้างเหมือนกัน เห็นบอกว่าอาจจะเกิดจากตัวฮาร์ดแวร์การจัดวางตำแหน่ง หรือว่าการประกอบนะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยต้องมีการเช็คกันใหญ่เลยว่า เฮ้ย Joy-Con เราเนี่ยปุ่ม ZL ZR work ไหม ใครมีเครื่องแล้วอยากจะลองครับ ไปที่หน้า Home เลือก System Setting ครับ แล้วก็ไปที่ Controller Accessory หลังจากนั้นเลือก Test Input Device ครับ แล้วก็เลือก Test Controller Button เพื่อจะลองดูว่าปุ่ม ZL ZR ที่คุณกดอยู่เนี่ยมันขึ้นหรือเปล่ามันติดไหม ถ้าไม่ติดครับ เครื่องไทยก็สามารถส่งเคลมกับศูนย์ได้เลยนะครับ สามารถขอเปลี่ยนใหม่ได้ ส่วนเครื่องนอกครับ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่บุญแต่กรรมแล้วกันนะครับ ผมเองก็มีเครื่องนอกอยู่ตัวหนึ่งเหมือนกัน <laughs> วันเสาร์หน้ากลับมาอัปเดตข่าวสารไอทีรอบโลกกันได้ใหม่นะครับ ในรายการหิวข่าวที่ช่องดรอยแซนนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องด้วย หรือถ้าเกิดอยากสนับสนุนก็สามารถกดสมัคร Membership กับทางช่องได้ครับ